ประธานกกตเผยคณะกรรมการไต่สวนกกตอาจเรียกสอบคลิปประชุม ไอ ที วี อ่าเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวจุลเดช งามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับผู้สื่อข่าวโต๊ะการเมืองนะครับของไทย พี บี เอส นะรายงานว่านายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งนะครับหรือว่ากกตเนี่ยกล่าวถึงคลิปภาพการประชุมผู้ถือหุ้น ไอ ที วี ครับที่รายการข่าวสามมิติเปิดเผยว่าเรื่องนี้มีคณะกรรมการสืบสวนไต่สวนของกกตนะครับรับผิดชอบอยู่แล้วเนื่องจากว่าได้มีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนไต่สวนขึ้นมาพิจารณาคดีคุณสมบัติในส่วนของคดีอาญาตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งนะครับของกฎหมายเลือกตั้งฐานรู้อยู่แล้วว่าไม่มีคุณสมบัติแต่ฝ่าฝืนลงสมัครรับเลือกตั้งดังนั้นคณะกรรมการสืบสวนไต่สวนคงจะเรียกข้อมูลดังกล่าวจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมาพิจารณาในส่วนนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนเข้ามานะครับและสามารถติดตามรายละเอียดได้ทุกช่วงข่าวของไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสามและรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกานะครับผมเป็นนักจัดรายการเองพรุ่งนี้เราจะคุยกันเรื่องสวยด้วยนะสวยนะสวยบรรทุกสวยต่างๆนานาใครมีข้อมูลเชิงลึกเข้าไปแลกเปลี่ยนทางออนไลน์ได้นะครับเราจะมีการจัดรายการยาวเลย สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับแล้วพบกันนะครับเพื่อนๆครับ